ออนซอนโซล่าเซลล์สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนทุกๆท่าน สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆช่องทางทั่วโลกนะครับ สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อลุงแม่ป้าพ่ออาแม่อาคือเก่า นะครับเนาะ มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องเนาะครับ เว้าเรื่อง สิบสอง โวลต์ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ หรือว่าจักโวลต์ก็แล้วแต่นะครับ เห็นถามเขามาหลาย ถามเขามาเยอะมากๆนะครับ โทรมายามใดก็ใช้ได้บ่นะครับเนาะ ใช้ชาร์จตัวนี้ได้บ่ตัวนั้นได้บ่นะครับเนาะ มื้อนี้ก็สิมาบอก นะครับ มาอธิบาย เรื่อง คือว่าส่วนมากนะ เอฟ ซี เพิ่นสิโทรมาหา แผง สิบสอง โวลต์ ยี่สิบสี่ โวลต์จั่งซี้นะครับ ผมก็เลยคิดว่าหรือผมคิดไปเอง บ่หรือจั่งใดเนาะครับ ส่วนมาก เอฟ ซี เพิ่นสิว่า มาหาซื้อแผง สิบสอง โวลต์นะครับ ซื้อแผง ยี่สิบสี่ โวลต์ คือในความเข้าใจของผมคือว่ามันบ่มีเนาะครับ มันบ่มีขาย บ่มีผลิตดอก หรืออาจจะมีนะครับ แต่ว่า มันบ่เห็น แล้วก็ เอฟ ซี อาจจะเข้าใจผิดไปเองว่าเนาะครับ ว่ามันใช้บ่ได้เนาะครับเนาะ ว่ามันใช้กับ พอโวลต์มันหลายมันใช้บ่ได้เนาะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ คำว่าใช้บ่ได้ หรือใช้ไม่เป็นเนาะ ใช้บ่ได้กับใช้บ่เป็นนี่ มันคนละความหมายเนาะครับเนาะ มันคนละความหมาย ก็คือการเนาะครับ การที่ใช้ ชาร์จแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์หรือ ยี่สิบสี่ โวลต์นี่ มันจะชาร์จต้องเอาไปผ่าน charger นะครับ เอาไปผ่าน charger ก่อน มันจั่งสิชาร์จลงแบตได้เนาะครับพี่น้อง มันจั่งสิชาร์จลงแบตได้ เป็นหยังต้องผ่าน charger สร้าง charger จะเป็นการควบคุมการชาร์จครับผม control charger นะครับ ชาร์จเต็มแล้วเขาสิตัดให้ ชาร์จเต็มแล้วเขาสิตัดให้ นะครับ แบตอ่อนเขาก็จะชาร์จต่อนะครับ ไฟตกลงเขาชาร์จต่อ พอเต็มแล้วเขาตัดให้ นะครับ ถ้าไม่มี charger นะครับ ไปชาร์จลงตรงๆ แบตเต็มแล้วเขาก็อัดอัดอัดไฟอัดไฟอัดไฟเข้าไปนะครับ ก็จะเกิดกับความเสียหายนะครับ ที่เกิดความเสียหาย มันเป็นแบบนั้นนะครับ แล้วนะครับ เป็นหยังคือ ใส่แผง สามสิบสี่สิบ โวลต์นะครับ แล้วมันคือสิชาร์จ สิบสอง โวลต์ได้ control charger นะครับ ชื่อเขาก็บอกนะครับ ควบคุมการชาร์จ เขาสิปล่อยไฟไปหา แบตเตอรี่ให้ให้เราเองนะครับ เพื่อลดแรงดันนะครับ ลดแรงดันยกตัวอย่าง นะครับ ยกตัวอย่างเช่น แบต สิบสอง โวลต์นะครับ ระบบ สิบสอง โวลต์ หรือยกตัวอย่างเช่น ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ถ้านะครับใส่แผง ถ้าเราใส่แผงสามสิบโวลต์เนี่ย เนี่ยครับ ใส่แผงสามสิบโวลต์ ชาร์จ เขาก็สิปรับไฟลงเหลือสิบสี่โวลต์นะครับสิบสี่โวลต์สิบห้าโวลต์สิบสี่โวลต์ประมาณนี้นะครับแล้วแต่ charger นะครับ เขาสิปรับไฟลงแล้วเพื่อดันนะครับเนาะเพื่อที่จะดันเข้าแบตเตอรี่นะครับ อย่างที่ เอฟ ซี เข้าใจที่โทรมาถามก็ หาแผงสิบสองโวลต์สิบสองโวลต์ดันสิบสองโวลต์บ่เข้านะครับเนาะพี่น้อง สิบสองโวลต์ดันสิบสองโวลต์บ่เข้าเพราะว่านะครับ ชาร์จบ่เข้าเพราะว่าหยังสร้างเป็นหยังคือชาร์จบ่เข้าแบตเตอรี่สมบูรณ์ สิอยู่ สิบสองจุดแปด นะครับ สิบสองจุดแปด แบตเตอรี่ใหม่ๆสิบสามโวลต์จังซี่นะครับ แบตเตอรี่ใหม่ๆดีๆสภาพดีๆคุณภาพดีๆนะครับ สิอยู่สิบสามโวลต์นะครับถึงยี่สิบสี่โวลต์เขาสิดันยี่สิบหกโวลต์ยี่สิบห้าโวลต์ยี่สิบหกโวลต์ดันนะครับถึงจะชาร์จเข้านะครับถึงจะชาร์จเข้านี่คือ control charger นะครับ แต่แบบนี้นะครับ control charger แล้วก็ เอฟ ซี โทรมาถามซื้อหลายมากๆผมบ่ขายให้นะครับ เนื่องจากหาตัวที่ดีจริงๆสมบูรณ์ดีจริงๆเสถียรจริงๆ หรือว่า charger ที่ดีจริงๆมีอยู่แต่ว่านะครับระบบของเราไม่เสถียรนะครับ ระบบของเราบ่เสถียรก็เฮ็ดให้ charger พังได้คือกันนะครับ charger ก็เป็น เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดหนึ่งนะครับเนาะซึ่งถ้าบ่เสถียรเขาก็มีโอกาสที่จะนะครับเสียได้คือกัน แล้วก็ตัวเขา เองด้วยคือกันทุกมื้อนี่คือถูกนะครับ ถูกมากๆเห็นน้อยๆถูกๆอย่าซื้อนะครับมันเหมาะกับแผงน้อยๆถ้าจะใส่แผงใหญ่ๆอันนี้คือแผงระบบจริงๆที่เขาใช้งานจริงๆที่เขาผลิตไฟจริงๆในฟาร์มนะครับ อันนี้คือแบบของแท้นะครับบ่แม่นแบบน้อยๆของเล่น ทอฝ่ามือแผ่นละสามสิบเซนอย่างแบบนั้นเนาะอันนั้นก็ใช้ได้นะครับบ่แม่นว่าใช้บ่ได้ตัวนั้นก็ใช้ได้คือกันครับผมแต่ว่าใช้ในระดับหนึ่งนะครับใช้ได้ในระดับหนึ่งระดับแบบน้อยๆเป็น ชาร์จแบตลูกน้อยๆอย่างแบบนี้เนาะครับบ่แม่นว่าเพิ่นใช้บ่ได้อันนี้ก็ใช้ได้คือกันได้ระดับหนึ่งคือกันนะครับบ่แม่นว่าบ่ดี นะครับแต่ว่าด้วยราคานะครับ ตามแอปต่างๆก็บ่ประมาณร้อยบาทนะครับบ่เกินนี้ร้อยยี่สิบอ่ะแบบแพงก็ร้อยยี่สิบบาทแต่ว่าก็คือกันเบิดนะครับ ผมลองมาเบิดเบิดแล้วแปดสิบบาทกับแบบนี้แหละครับร้อยบาทกับแบบนี้ร้อยยี่สิบกับแบบนี้เก้าสิบบาท กับแบบนี้คือกันนะครับเนาะนี่เนาะครับ ให้พี่น้อง เอฟ ซี คิดใหม่เนาะครับเนาะสำหรับ เรื่องสิบสองโวลต์ยี่สิบสี่โวลต์เนาะครับ หาซื้อบ่มีดอกครับ หรือว่าอาจจะมีแต่ว่าเราบ่ค่อยเห็นเนาะครับ ว่าแผง สิบสอง โวลต์ แผง ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ เวลาชาร์จใส่แบบนี้นะครับ แอมป์มันออกหลาย มันออกไวนะครับ มันก็เต็มไว ในแบตเตอรี่หนึ่งแผงหนึ่งแบตหนึ่งลูกจั่งซี้นะครับ เขาชาร์จแป๊บเดียวเขาเจ้า ก็ชาร์จเต็มแล้วนะครับเนาะ แบบนี้ก็เต็มไปแล้ว นะครับ แล้วก็ ถามเขามาหลายอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าแผงใช้ได้ไหมนะครับ เอ่อ ใช้ได้กับ นั่นแหละครับ ใช้ใช้ได้กับใช้บ่เป็นใช้ใช้ไม่ได้กับใช้ไม่เป็นนะครับ ใช้ไม่ได้กับใช้ไม่เป็นนะครับ แผงผมซื้อมา ผมก็เอาเงินไปซื้อคือกันนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี โทรมาก็ดี ผมก็เอาเงินคือจั่ง เอฟ ซี มาเอาเงินมาซื้อผมนะครับเนาะก็เอาเงินมาซื้อผมคือกัน ผมก็เอาเงินไปซื้อเขาคือกัน แล้วผมนะครับ ผมไม่ได้ซื้อครั้งละหนึ่งแผ่น นะครับ ผมบ่ได้ซื้อครั้งละหนึ่งแผ่นสองแผ่นนะครับเนาะ ผมซื้อเทื่อละ พันแผ่นสองพันแผ่น นะครับเทื่อละร้อยนะครับขี่หลายๆก็เทื่อละร้อยแผ่น ก็คือว่าถ้าใช้บ่ได้ก็คือใช้บ่ได้ทั้งเบิดเนาะครับเนาะให้คิดใหม่เนาะครับเนาะให้คิดเบิ่งใหม่ถ้าคำถามแบบนี้ หลายๆท่านนะครับ หลายๆที่ ที่ขายนะครับ เพื่อนกันนี่ก็คิดคือกันเลยว่า หรือว่าเขาอยากได้แบบแผ่นที่ใช้บ่ได้บ่เขาคือถามแบบนี้เนาะครับเนาะ ใช้ไม่ได้ก็มีเนาะครับ แผ่นที่ใช้บ่ได้ก็มี ถ้าถามแบบนี้แสดงว่าอยากได้ใช้ของได้ของที่ใช้บ่ได้นะครับเนาะเฮ็ดให้คนขายคิดไปอีกแบบหนึ่งนะครับพอ พอตอบคำถามไปแบบนั้นก็กลายเป็นว่า เอ๊ะ กวนหรือเปล่าอิหยังจั่งซี้เนาะครับระแคะมันสิระแคะระคายกันนะครับ ซื้อของเนาะครับกับผมให้สบายใจทั้งสองฝ่าย ให้สบายทั้งใจทั้งสองฝ่ายเข้าใจกันทั้งสองฝ่ายค่อยได้ซื้อได้ขายกันเนาะครับเนาะ ค่อยซื้อค่อยขายกัน บ่อยากให้เอาไปแล้วเป็นจั่งซั้นจั่งซี้เนาะครับเนาะ อันนี้ผมเจอเยอะนะครับ บางเทื่อผมขอซื้อคืน เนาะครับ ในเมื่อมาอยู่บ้านผมคุยกันอยู่เครื่องมือก็มีเดะครับ บ่ซื้อพอซื้อไปแล้วมีปัญหาเนี่ยแปลว่า ใช้ไม่เป็น <laughs> เนาะครับ ให้คิดใหม่นะครับ แปลว่าใช้บ่เป็น บางคนมาอยาก มาอยู่โดนๆก็อยากได้ถูกๆก็มี เวลาผมไปซื้อนะครับ บาทเดียวเขาก็บ่ลดให้ผม ผมสิบอกให้เลย เวลาเสียมาเนี่ยครับ อันนี้คือน้อย อีกส่วนหนึ่งผมขนไปไว้หลังบ้านนะครับ ขนไปไว้หลังบ้าน อันนี้คือน้อยมากนะครับ อันนี้คือน้อยมาก หนึ่ง หนึ่งร้อยแผง เจอหนึ่งแผงจั่งซี้นะครับ คือน้อยมาก นี่ผมมีอยู่หลังบ้านแล้วก็ของตีกงตีกลับสารพัดนะครับ ผมรับผิดชอบส่วนมากนะครับเนาะ ผมเป็นคนรับผิดชอบส่วนมาก ยามผิดเสียแผงเสีย เอฟ ซี พี่น้องลูกค้าบ่ได้มารับผิดชอบนำผม นะครับ ผมรับผิดชอบตัวผมเอง เอามาสกปรกปานใดนะครับ มาล้างเสียค่าน้ำค่าไฟนะครับ ค่าแพ็คค่าส่งทุกอย่างส่งแบบเก็บเงินปลายทางไปแล้วบ่รับของซ้ำนะครับบ่รับของตีกลับมาอีก บักอย่างดีคือกันนะครับ แต่ละมื้อทุกมื้อนี่หัวงอกเบิดแล้วครับ คิดหลาย คิดหลายนะว่าเป็นหยังเออเฮาก็ใจดีเนาะครับ ลงทุนส่งให้ก่อนออกให้ก่อนบางเทื่อของตีกลับมาก็แตกก็มีเนาะครับเนาะระหว่างไปมันบ่แตก อาจจะแตกขากลับก็ได้นะครับเนาะของบัดนี้เขาก็บ่ได้รับผิดชอบหยังเดะครับขนส่งเขาก็ว่าแต่เราแพ็กบ่ดีนะครับเนาะทั้งๆที่ผมแพ็กโคตรเทพแล้วครับบ่มีผู้ใดแพ็กคือผมแน่นอนเนาะครับเนาะโฟมแผ่นละสามสิบบาทเนาะครับหนึ่งแผงใช้นะครับแผงขนาดนี้นะครับแผงขนาดหนึ่งเมตรคูณหนึ่งร้อยหกสิบสี่นี่ครับเก้าสิบเก้าคูณหนึ่งร้อยหกสิบสี่นี่ผมใส่อยู่สองแผงครึ่งนะครับจั่งสิได้แผงแผ่นหนึ่งนะโฟมแผ่นหนึ่งนะสามสิบบาทนะครับพี่น้องคิดเบิ่งเอาฟิล์มอีกเทปกาวอีกค่าเหงื่อค่าแรงค่าล้างค่าคนเนาะครับ มันมีต้นทุนเบิดทุกอย่างเนาะครับเนาะนี่สุดท้ายนะครับ ขอบคุณขอบคุณคือเก่านะครับเนาะอันนี้มาเว้าให้เข้าใจกันนะครับเว้าให้เข้าใจกันเรื่องความรู้นะครับ นี่ครับ สุดท้ายก็ขอบคุณขอบคุณนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆคนทุกๆท่านนะครับล่วงหน้าก่อนเดินทางนะครับ เนื่องจากผมก็เหตุงานหลายอย่างนะครับบ่ได้อยู่แค่ว่า รอขายแผงนะครับให้พี่น้องอย่างเดียวก็ลางเทื่อก็แล่นไปส่งของนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ก็ดี สุดท้ายจะขอได้รับคำขอบคุณจากผมออนซอนโซล่าเซลล์ขอบคุณหลายๆนะครับ สองมือหน่อยๆก้มลงอ่อนๆนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ